ทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าครีมสดกันเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเค้กมะพร้าวอ่อนครีมสด <c oughs> เค้กสตรอบเบอรี่ครีมสดหรือว่าตืดดๆๆครีมสดแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าคําว่าครีมสดจริงๆแล้วว่ามันหมายถึงครีมที่ทําจากนมวัวแท้ๆหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนได้ยินกันบ่อยๆก็คือวิปปิ้งครีมแบบเดลี่นั่นเองถ้าเป็นวิปปิ้งครีมแบบนอนเดลี่เนี่ยคือเขาจะทําจากไขมันพืชนะคะไม่ใช่ไขมันจากนมวัวแทๆ้ๆซึ่งแบบนี้เราจะไม่เรียกว่าครีมสดค่ะ วิปปิ้งครีมที่ทาจากนมวัวแท้ข้อดีเขาคือมีความหอมมันนัวอร่อยแต่ด้วยความที่เขาเป็นไขมันจากนมวัวค่ะเ้าเสียเขาก็คือเขาจะไม่ทนความร้อนในขณะที่วิปปิ้งครีมแบบนอนเดอรี่ซึ่งทําจากไขมันพืชน,นี่คุณสมบัติที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งเลยคือทนความร้อนได้ดีมากๆแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ารสชาติความหอมมันเนี่ยสู้แบบเดรี่ไม่ได้เพคของแม่ละเมียทุกตัวที่จะต้องมีการใช้ครีมสดเนี่ยแม่ละเมียจะเลือกใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบเดรี่เท่านั้นนะอย่างตัวนี้เป็นพายมะพร้าวออดงว้้ตใชบ ะะทำง่ายเหมาะกับมือใหม่มากๆถ้าสนใจเดืนติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลย